โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม TeeKud นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นวันพั้นแมนเซิร์ฟเถื่อนจีนกันนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิว เอ่อไอดีผมนะ ดีเก่าแล้วแหละ ไม่เล่นมานาน ไม่ได้ ไงไม่อัดคลิปด้วย ไอดีเนี้ย มีตัว UR กี่ตัวก็มาดูกันนะฮะ อยู่เซิร์ฟสี่นะฮะเซิร์ฟสี่ เซิร์ฟเถื่อนจีนนะ อยู่เซิร์ฟสี่ เซิร์ฟเซิร์ฟเก่าแล้ว อยู่เซิร์ฟเก่า นะครับผม ก็ ไปดูกันเลย รอมันโหลดก่อน นี่จะมารีวิวไอดีผมนะ รีวิวไอดี UR โอเคนะ ก็ไปดูกันเลย ขอเช็คชื่อก่อน ได้เพชรมา รับพลังงาน โอเครับให้หมด รับรางวัลให้หมด นี่นะเลเวลอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับผม พลังก็อยู่ที่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านห้าล้านนะครับผม พลังอยู่ที่ห้าล้านนะ เซิร์ฟสี่ มาดูตัวละครกัน ก็มีซุยเรียว UR กระบองเหล็ก UR คิง UR ปูบอม UR บอลอส UR แล้วก็ เกลวิน UR ลองมาเล่นลานประลองกันเลย นะครับผม เล่นลานประลองกัน พลังที่ยอนน้อยๆหน่อย พลังหาพลังน้อยๆที่เราเราจะสู้เขาได้นะ นี่ไงคนนี้ไง เออคนนี้เนี่ย ไปเลย ลองดูกัน นะครับผม ใครเปิดก่อน ผมเปิดก่อนนะ เกวินเปิดมาอันติ บูม ตายหมดสองแถว กระบองเหล็กเปิดมา ตองตองเฮี้ยว ก็คิงเอนจิน เสียงแห่งความ เสียงแห่งความหวัง ฟาดกระหน่ำกระบองเหล็ก ตองตองเฮี้ยว คิงเอนจิน ปูพรมเปิดมา หมาก็ ตะขบตะขบมานะ ปูพรมเปิดมาทีหนึ่ง ข้ามเลยได้เราชนะแน่นอนนะ ชนะอยู่แล้ว ลองดูคนอื่นก่อน คนนี้ล่ะ ลองดูคนนี้มั่ง คนนี้น่าจะแพ้ แต่ไม่เป็นไรเลยเพื่อ มารีวิวเฉยๆ เขาเปิดก่อนนะ คิงบัฟมา กระบองเหล็กฟาดกระหน่ำ ผมแพ้นะตาเนี้ย เพราะว่า เขามีตัวเก่ง แต่มีอุปกรณ์ดีกว่ามั้ง ตรงตรงเงี้ยว ตายหมดเลย บอกแล้วผมสู้ไม่ไหวอยู่แล้วแหละตานี้ แพ้นะ ก็รับรางวัลไปก่อน โอเคนะก็เป็นไงบ้างครับสำหรับรีวิว อยู่ตัว UR มีซุยเรียวกระบองเหล็ก แล้วก็คิงปูบอม แล้วก็ บอลอส UR เกวิน UR นะ แล้วก็ จี โฟร์ UR แล้วโซนิก UR นะ ทาซึมากิ โอเคนะจบไปแล้วครับการรีวิวตัว UR ผมนะ ก็เป็นไงบ้างก็ขอบคุณที่รับชมครับ คอมเมนต์กันได้นะครับผม ว่าเป็นไงกันบ้างนะ ก็ขอบคุณที่รับชมครับผมครับ